ตุ้ย AF ครับ โอ้โหสวัสดีครับไม่เจอกันนาน
ครับพี่พอครับครับ ครับ ครับผม
เป็นไงช่วงนี้
ครับผม
ที่ข่าวว่ายุ่งมากเลย
ครับผมก็ไปทางละครฮะตอนนี้
ถ่ายอยู่กี่เรื่องเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ยเผื่อแฟนๆจะได้ติดตามได้
ครับ ก็ปีใหม่ฮะเงาพรายครับแล้วก็ชื่นชีวานาวีครับสองเรื่องครับ
เงาพราย
ครับผม
เล่นเป็นเงาหรือพราย
เป็นพลายพี่ครับผม
<laughs>
ให้ไหนๆได้เล่นละครทันทีให้เล่นเป็นคนนะครับผม
เมื่อกี้พี่บอยเขาบอกว่านี่อะไรนะพระเอกยอดมะยม
ยอดมะยมครับผมชอบมากเลย ฮะเดี๋ยวผมจะพาพ่อผมมาเดินในพารากอนสัก10 รอบครับวันนี้วันพ่อ
ว่าวันนี้ฟรีนะ
เดินฟรีฮะ
เข้าได้กี่รอบก็ได้
ชอบ ครับขอบคุณมุกพี่เขามากเลยฮะชอบมาก
เอาเมื่อกี้พูดไหนๆพูดถึงคุณพ่อแล้ว
ฮะ
เล่าถึงคุณพ่อหน่อยสิว่าเรารักประทับใจคุณพ่อเราตรงไหนบ้าง
ผมอยากให้ดูผมเป็นตัวอย่างเลยเพราะผมเนี่ยเป็นคนเขินพ่อมาก
ยังไงฮะ
นะฮะเพิ่งจะได้ กอดพ่อแล้วก็ใกล้ชิดกับพ่อตอนเป็นตุ้ย AF นี่เองจริงๆที่ผ่านมาด้วยความที่เป็นเขาเรียกอะไรผู้ชายด้วยกันก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะมีการแสดงความรักกันเท่าไหร่
ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านร่างกายแบบกอดกันอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะแต่พอลองได้ทำสักครั้งหนึ่งก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้ มีแรงที่จะทำงานในด้านต่างๆได้ดีอะไรเงี้ยฮะซึ่งก็อยากจะให้ทุกคนแบบใครที่ยังเขินในการแสดงความรักกับพ่ออยู่ก็ให้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นก็ได้มันคงไม่สายเกินไปฮะ
อืม อืม โอ้โห พูดดีมากครับผมมือตุ้ย AF หน่อยฮะ รู้จักกันมานานนะครับ
เพราะ ฮะ
นานๆตุ้ยจะพูดเป็นเรื่องรู้เรื่องสักทีหนึ่งนะครับ
ครับผมฮะท่องมาทั้งคืนเลยพี่
เฮ้ยพูดดีจริงๆพูดดีจริงๆพูดดีจริงๆวันนี้คุณพ่อมาด้วยป่ะครับ
ฮะ มาฮะกลับไปแล้วฮะครับผมครับผมครับผม
อ๋อโอเคปกติพาพ่อไป ฉลองอะไรที่ไหนยังไงไหมครับ
ก็จะมีไปพาไปทานข้าวกันบ้างอะไรครับครับผมเรื่อยๆครับ
ครับผม ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณตุ้ย AF มากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่พอครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับ